สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบ skill ของแมวกันนะฮะ ที่เขาว่าถ้าฉีกเสื้อแล้วเนี่ย แล้วของเราเต็มชุดมันจะหายหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองเลยนะครับ ชุดไม่หายนะฮะ ชุดไม่หาย แต่ทำ damage อยู่นะฮะ แต่ชุดไม่หาย แล้ว buff ก็ไม่ขึ้นด้วยนะฮะ ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าโดนฉีกเสื้อ ถ้าเราเจอกับแมวเวลา พี วี พี แล้วโดนฉีกเสื้อนี่ เราน่าจะพกของให้มาเต็มของเต็มเต็มช่องเลยนะฮะ วันนี้เราก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไงบ้าง